คะแนนไปที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ได้แก่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ทีม เอ็น ไฟว์ ปูเป้ จิรดาภา อินทจักรครับ เอาละนี่คืออันดับที่ สิบเอ็ด ด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน ปูเป้ พร้อมหรือยังครับ โอเค
อ้าว <laughs>
เป็ด เป็ดพร้อมนะ
พร้อมจ้า
โอเค ไปเลยครับ
โอเคค่ะ ก็ โอ้ปีนี้กล้องสวยนะคะเนี่ย <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ ที่มอบตำแหน่งเซมบัสึที่สำคัญนี้ให้กับเป้นะคะ ก็เป้ออดิชั่นเข้า บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เพื่อที่จะได้ร้องเพลงได้เต้นได้ทำการแสดงบนเวทีใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับที่ปีที่แล้วพูดไปว่าตำแหน่งเซมบัสึเนี่ยมันทำให้ได้อยู่บนเวทีได้นานขึ้น ซึ่งเป้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่มอบตำแหน่งนี้ให้นะคะ ก็หลายๆคนนะคะ ก็มีหลายๆความเห็นว่าจะบอกว่าเบื่อหน้ากันแล้วกับเซมบัสึเอ่อหน้าเดิมๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ <laughs> เอาจริงๆบอกตามตรงไม่เคยมีครั้งไหนที่ประกาศเซมบัสึแล้วเป้แบบว่ามั่นใจเลยว่ามีชื่อฉันแน่นอนนะคะ ยกเว้นซิงเกิลแรกที่มั่นใจแล้วก็ไม่ติดนะ <laughs> หลังจากนั้นก็เลยไม่เคยมั่นใจอีกเลย <laughs> ก็หลายๆคนก็บอกว่าเป้ได้รับโอกาสมาเยอะแล้วแบบอยากจะให้เอ่อผู้ใหญ่ให้โอกาสคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเป้ก็ก็ก็คิดว่าก็ก็จริงค่ะเป้ได้รับโอกาสมาเยอะแล้วก็หลากหลายด้วยนะคะ แต่เป้คิดว่าอืมโอกาสมันมันมีมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราพร้อมหรือไม่พร้อม แต่ว่าหน้าที่เราก็มีแค่ทำทุกอย่างทำตัวให้ทุกคนเห็นว่าเราพร้อมเราสมควรจะได้รับโอกาส แต่ว่าแค่พูดมันมันมันพูดง่ายใช่ไหมคะทุกคนเป้เองก็บอกไม่ได้ว่ามันต้องทำอะไรทำทุกอย่างคือทำอะไรทำมากแค่ไหน แล้วต้องทำถึงเมื่อไหร่ เพราะว่าทุกวันนี้เป้เองก็ต้องดิ้นรนอยู่เหมือนกันที่จะรักษาตำแหน่งนี้ไว้นะคะอ่าแป๊บนึงนะคะ ขอดูที่จดไว้ก่อนนะ <laughs> อ๋อ <laughs> มันมันมันมีอีกหลายปัจจัยใช่ไหมคะที่เราควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงเรื่องแรงสนับสนุนอะไรต่างๆมากมายแต่ว่า ปัจจัยที่เราควบคุมได้มันก็คือตัวเราใช่ไหมคะแบบเราอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหนอยากไปอยู่จุดไหนเราก็แค่ ทำ ทำอะไรก็ บอกไม่ได้ เหมือนกัน <laughs> ทำแล้วจะได้ผลตามที่หวังไว้ไหมก็ บอกไม่ได้อีกเหมือนกันแต่รู้แค่ว่าต้องทำ ตัวเองก็ ยังอยากจะก้าวขึ้นไปให้สูงกว่านี้นะคะปีนี้ขึ้นมาตั้งหนึ่งอันดับเลย ก็ ในปีต่อๆไปก็ยังอยากจะขึ้นไปให้สูงกว่านี้นะคะแม้ว่าข้างบนจะเป็นเอ่อ กำแพงเหล็กที่มี ลวดหนามพันไว้อีกแปดเมตรหรือใดๆก็ตามนะคะ ก็ยังอยากจะขึ้นไปพร้อมๆกับทุกคนที่สนับสนุนเป้จนมาถึงตอนนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ ใจดีแล้วก็ใจกว้างกับ เด็ก เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะกับ ผู้ใหญ่ที่เอ่อถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่จิตใจยังเป็นเด็กคนนี้นะคะเป็นเด็กแล้วก็เป็นเด็กที่ดื้อแล้วก็เอาแต่ใจด้วยนะคะก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ ใจดีด้วยกันขนาดนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เหนื่อยด้วยกันมาขอบคุณที่ยังคงเหนียวแน่นเป็นปึกแผ่นนะคะ เอ่อขอบคุณที่ ที่อะไรวะ <laughs> อ่า ขอบคุณที่เหนื่อย ด้วยกันมาขอบคุณที่คอยส่องไฟให้นะคะเป้ก็จะ จะปล่อยไฟสู้แสงที่ทุกคนส่งมาให้ค่ะ <laughs> จะได้สว่างคูณสองไปเลยนะคะ เออ <laughs> มันเป็นนะทุกคนคือเนี่ยคือหนูต้อง ต้องต้อง ต้องจดไว้เพราะว่าเนี่ยพอถึงเวลาจริงแล้วมันจะลืมแบบนี้แหละยังไงก็ ต่อจากนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ สนับสนุน ทั้งเป้แล้วก็ member ทุกๆคนทั้ง บี เอ็น เค แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะอยากจะให้ทุกคน ก้าวไปด้วยกันอย่างแข็งแรงแล้วก็มั่นคงค่ะแล้วก็ช่วยอ่อนโยนกับพวกเราด้วยนะคะพวกเรา member ทุกคนมี <laughs> จิตใจและความรู้สึกค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะโอ้ลืม ลืมไปอย่างหนึ่งนะคะทุกคนปรบมือให้ตัวเองเร็วค่ะ ปรบมือดังๆเลยนะคะปรบมือให้ตามส่วนสูงของตัวเองเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ปูเป้ จิรดาภา อินทรจักรครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกแรงกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนที่ทำให้เป้ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงหลังจากนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้ก็สนุกกันสุดๆไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงดังๆให้เป้ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับปูเป้นะฮะเราก็คุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอปูเป้นะครับ